ครับวันนี้พบกับหมูปีศาจนะครับ เอ่อวันนี้จะมาเล่าเรื่อง ความเป็นมาของมีด หมายเลขสองและหมายเลขสามนะครับว่ามันมาจากไหน วันนี้ผมทำหมายเลขสองเสร็จเล่มหนึ่งครับ สองสอง เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับผม ทำมีดตัวนี้ขึ้นมาครับทรงนี้ แล้ว มันปลายมันไม่สวยนะครับปลายมันตัดตัด ไม่สวย ผม ก็เลย วาดใหม่ ออกแบบใหม่ให้เนี่ยมันก็มนมนหน่อยสวยหน่อย กลายเป็นหมายเลขสองและพัฒนาต่อไปเอ้ยมีดอันนี้มันไทยๆเราลองเอาด้ามฝรั่งใส่สิ ด้ามมีดแคมป์แบบฝรั่งนะครับใส่ มันให้มันจับถนัดมือขึ้น เออสมัยนั้นยังเป็นด้ามมีดกลมบ้องอยู่นะครับมันหมุนง่ายไอ้มีดด้ามตรงๆตรงไทยเนี่ย ก็เลยเอ้ยลองเอาด้ามมีดแคมป์แบบฝรั่งใส่ดู แล้วก็ปลายก็เหมือนหมายเลขสองนี้แต่พอใส่ด้ามงอปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยแคบๆอย่างหมายเลขสอง มันดูไม่ดี ก็เลยต้องยื่นติ่งลงมา ยื่นชอยลงมา ให้ให้รับกับด้ามหน่อยหนึ่งก็กำเนิดเป็นหมายเลขสามนะครับ อ่าเนี่ยผมไอ้กระดาษแผ่นนั้นนะผมเคยอัพลง Facebook ไปแล้วผมหากระดาษแผ่นนั้นก็ไม่เจอไปแล้ว แต่อันนี้ผมวาดมาใหม่จำลองขึ้นมาใหม่ครับวันนี้ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสาม อ่านี่ครับความเป็นมา ใครอาจจะสงสัยเอ้ยไอ้มีดหาอะไรของมึงวะหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามนี่แหละครับหนึ่งสองสาม โอเค หมายเลขสองวันนี้ ทำเอ่อทำเสร็จวันนี้เล่มหนึ่ง ก็เลยก็เลยนึกขึ้นได้เออคนอาจจะสงสัยไอ้หมายเลขสองอะไรของเองวะหมายเลขสามอะไรของเองวะ แต่เล่มนี้ อ่าผิวไม่สวย <laughs> ปล่อยมันนะครับตอนนี้เอ่อ รอยหินเจีย ยังไม่หมด เบลเบอร์สี่สิบหยาบๆเลย จากปกติเก็บเบอร์แปดสิบเรียงเนียนๆนะครับ วันนี้เพราะอะไรเล่มนี้ มันคดตอนชุบนะครับเยอะไปนิดนึงจริงๆมันไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าถ้าจะตบให้มันตรงอ่ะ ตบให้มันหายคด มัน จะน้ำหนักปลายจะบางน้ำหนักจะหายไปเยอะอยู่สมควรพอสมควรนะครับทำให้ฟันไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นนะครับ อาจจะตอนเนี้ยน้ำหนักห้าขีดครึ่งนะครับห้าร้อยห้าสิบกรัมสันหนาปึกฟันเปี้ยงเปี้ยง ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรงั้นปล่อยให้มันกลายเป็นมีดเกรดเก้าร้อยพื้นบ้านที่ผมทำพื้นบ้านนะครับเก้าร้อยไม่เก็บผิวผิวตามยถากรรมเลยแต่อบชุบเต็ม steam เหมือนกันนะครับ เหล็กแหนบ ชุบอบชุบ บ่อควบคุมอุณหภูมินะครับ แต่ว่าเกรดนั้นอ่ะเก้าร้อยนะ จะปอกตรงเนี้ยจะเป็นปอกสเตนเลสนะครับไม่ได้ปอกทองเหลืองตี texture แบบนี้นะครับ และด้ามก็จะเป็นด้ามที่กึ่งกึ่งกลมบ้อง จะไม่ใช่วงรีอย่างนี้นะครับจะไม่ใช่วงรีแบบ กันหมุนอย่างนี้นะครับ อ่าเกรดเก้าร้อยอย่างนั้นนะแต่อย่างเงี้ยสมมุติว่าผมเก็บผิวเสร็จ เก็บผิวเบอร์แปดสิบเรียงเส้นใส่โลโก้นะครับแบบนี้ขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แต่ ไอผิวจะตามยถากรรมอย่างเงี้ยผมขายเก้าร้อยแต่ตรงความต่างจะเป็นตรงนี้กับทรงด้ามนะครับอ่าต่างลงไปอีก แต่อันนี้ก็ แถมแถมไปนะครับเพราะว่าไอไอด้ามแบบนั้นมันหมดพอดี ด้ามสำเร็จนั่นนะที่กลมๆแล้วก็ปอกสเตนเลสเรียบมันหมด อ่าอันนี้ อย่างอ่าอย่างนี่หมายเลขสองตัวเก่าเลย นี่นี่ผิวผิวเบอร์แปดสิบนะครับจะเนียนกว่า เรียงเส้นฮะใส่โลโก้ด้วย แต่ปอกอันนี้ยังเป็นปอกรุ่นเก่าอยู่ครับ อ่าเป็นวงรีเหมือนกันนะครับแต่แต่ทำตูดงด เนี่ยผิวผิวจะอารมณ์นี้นี่ผมพ่นซิลิโคนไว้ฝุ่นเกาะนะครับมันมันดู มอมแมมรอเจ้าของมารับนะครับผม ลดราคาให้ อ่าก็ยังไม่มา รอไปก่อน ถ้าเป็นทรงพื้นบ้านอ่า พื้นบ้านแบบนี้ คนชอบนะครับอ่าหลังกู่นิดๆมีท้องแบรี่โค้งๆอ่าด้ามอย่างนี้อ่าแต่ผมทำเป็นด้าม ด้ามเหมือนด้ามมีดแคมป์อ่าไอหมายเลขสามอ่ะด้ามจะเป็นอย่างนี้ อ่าปอกคอเหมือนกันปอกทองเหลืองกลมๆเหมือนกัน แต่ทรงใบเป็นหมายเลขสาม แต่ไออย่างเงี้ยเนี่ยทรงทรงพื้นบ้านตัวนี้เลยนะไม่ใช่หมายเลขสามนะตัวนี้ผมขายพันเก้าครับแต่นี้ยังเก็บผิวไม่เสร็จยังเป็นเบอร์สี่สิบอยู่ เดี๋ยวเรียงเบอร์แปดสิบก่อนแล้วค่อยเปิดคม ไอ้เรื่องคมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งแยกนะครับเรื่องคมแก้มแฟดแก้ม convex แก้มแฟดคม convex แก้มแฟดคมวีอะไรเดี๋ยวค่อยแยกกันอีกอีกอันหนึ่งผมเตรียมวาดตัวอย่างไว้รอแล้วนะครับ อ่าอย่างเงี้ยพันเก้านะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ นี่ หมายเลขสาม ยังแต่งดำไม่เสร็จ อันนี้เป็นหมายเลขสาม compact นะครับ ไซส์ประมาณแปดนิ้วถึงแปดนิ้วครึ่ง อ่าแต่ทรงมันอย่างนี้แหละไอหมายเลขสามผมนะ อ่าแต่อันนี้ย่อส่วนลงมาอีกนิดนึงเพื่อพกพาสะดวกสบายแต่ แต่เป็นมีดเป็ดนะครับ ฟันได้ ฟันไม้ได้ตัดไม้ได้กิ่งเท่าแขนนี่ได้อยู่ สับหมูสับปลาสับไก่สับนก ได้ ปลาย แล่หั่นเฉือนกรีด เป็นมีดเป็ดนะครับทำกับข้าวก็ได้ฟันไม้ก็ได้สับหมูก็ได้ อ่า เป็นหมายเลขสาม compact ถ้าเป็นหมายเลขสามธรรมดาก็เป็นมีด full size นะครับ ใบสิบด้ามห้าตามปกติ อ่า อันนี้ ลดใบลงมาเหลือประมาณแปดนิ้วถึงแปดนิ้วครึ่ง ด้ามจาก จากห้านิ้วเหลือสี่นิ้วครึ่ง ครับ เป็น compact เนี่ยพูดถึงความเป็นมานะครับ หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามทุกวันนี้หมายเลขหนึ่งไม่ทำนะครับ มันน่าเกลียด อ่า แต่ต้องสาวความไปว่าหมายเลขหนึ่งมันมาจากไหน มันมาจากดาบอยุธยาทรงหลวง เป็นดาบหน้าจรดนะครับ อ่า ผมชอบความโหนกของเขา เลยเอามาใส่ เอามาใส่ลงไปในมีด ไซส์ปกติ แต่เล่มนี้เล่มนี้สิบสองนิ้วสิบเอ็ดนิ้วครึ่งถึงสิบสองนิ้วนะครับ อ่า เอามาใส่ในมีด แต่ปลายตอนนั้นผมทำปลายไม่สวย ก็เลยต้องมาปรับปรุงเป็นเนี่ยแบบนี้เป็นหมายเลขสองอย่างนี้นะครับ แต่องศาด้ามกับใบจะไม่ใช่เหมือนดาบนะครับ มันจะมันดาบมันจะองศา ใบกับด้ามมันจะแอนขึ้นเพื่อเวลาเขาใช้อย่างนี้นะครับ อ่า แต่มีดไปทำอย่างนั้นไม่ดีนะครับ ไปฟันไม้แล้วมันพลิกอย่างนี้ครับ พลิกอย่างนี้ทำให้คมบิดเบี้ยวหรือแล้วอาจจะแฉลบมาโดนคนข้างๆ หรือหน้าแข้งเราเองได้นะครับ ไม่ดีนะครับ ผมเลยปรับองศาให้มันเหมือนมีดนะครับ เนี่ยเนี่ยใบกับด้ามอยู่ตรงกลางๆกันไว้ อ่า ไม่ไม่แหงนขึ้นเกินใบครับ นี่มีมีข้อแตกต่าง แล้วก็เพิ่มตอนนี้ปัจจุบันนี้เพิ่ม วงรีครับ กันหมุนไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ แล้วมันมี ทำไมถึงเรียกหมายเลขสามว่าเป็นมีดราคาประหยัด หมายเลขสามตอนผมตั้งใจจะขาย สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย ทำไมเรียกว่ามีดประหยัด เพราะว่า มันมีเกรด มีดฝรั่งมีดแคมป์เลยอ่ะ ผมขายอยู่ สามพันห้าร้อย ไอ้ด้ามประกบอ่ะ ฟูแทง สามพันห้าร้อย และก็ ด้ามเสียบอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เป็นโบวี่แคมป์นะครับ ด้ามเสียบ มีกาดหรือ bolster ปิดตันๆ อย่างนี้ไม่ใช่ปอกคมนะครับ ไม่ใช่ปอกท่อนะครับ อย่างเงี้ย สี่พันห้าร้อย บาท เนี่ย อ่า ถือว่าแพงสุดในเตาผมละไอ้ สี่พันห้าร้อย เนี่ยนะตอนเนี้ย แต่ถ้ามันมีขยับไปอีก step หนึ่งเพื่อนผมเพิ่งซื้อไปนะครับ ไอ้เล่ม อ่า ที่บอกว่าเป็นอีกล้วยของพี่ไร้จันทร์น่ะ มันก็ มันคือตอนแรกอีกล้วยแกมียึกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใบคล้ายๆหมายเลขสาม ผม ขออนุญาตพี่ไร้จันทร์ไว้นานแล้วเรื่องอีกล้วย แต่ว่าผมเพิ่งมา มาปัจจุบันแล้วตบ ตบยึกนี้ออกไป มันกลับเหมือนหมายเลขสาม แต่ผมต้องให้เครดิตพี่ไร้จันทร์เพราะว่า ตอนที่ผมขออนุญาตพี่ไร้จันทร์ไว้ ผมจะทำเหมือนอีกล้วยเป๊ะเลย เป็น bolster เข่าควาย ตันๆอย่างนี้อ่าแต่อันนี้ทองเหลืองนะครับต่อต่อเขาไปเฉยอันนี้ไม่เกี่ยวไม่นับ มันยากตรงที่ การแต่งรูเนี่ยรูกาดหรือ bolster เนี่ยกับบริเวณ ricasso เนี่ย ต้องสนิทกันแบบห้ามมีแสงรั่วไหลแม้แต่น้อย มันยากตรงนี้ครับไอ้มีดตรงเนี้ยที่มันแพง แต่ทรงใบไม่เกี่ยวนะครับอ่าแต่หมายถึงประเภทการใส่ด้ามอย่างเงี้ย สี่พันห้าร้อย แต่อีที่พูดถึงอ่ะอีเล่มที่เหมือนอีกล้วยอ่ะที่ผิวผิวไฟยันเกือบถึงคมอ่ะไอ้นั่นอ่ะเพิ่มไปอีก step หนึ่งครับเพราะโคตรยากเลย ตีอัด ให้ ได้ระนาบทั้งสองฝั่งเรียบเหมือนกันด้วยค้อนนะครับไม่ใช่เครื่องเจียร์หรือ อะไรอย่างนี้หรือตะไบ อันนั้นอ่ะ ห้าพันห้าร้อย ครับเพิ่มอีกพันหนึ่ง สำหรับมีด full size อย่างนี้นะครับสิบนิ้วใบสิบด้ามห้า อ่า เอ่อถือโอกาสไล่ราคามีดเตาผมไปเลยนะครับ ถ้าอย่างอย่างนี้ สิบนิ้วด้ามห้าแต่เป็นด้ามประกบ full tang อ่ะ นั่นแหละ สามพันห้าร้อย ใบก็จะอารมณ์ประมาณเนี่ยขาว และทิ้งผิวไฟข้างบนไว้ อ่าประมาณนี้นี้ยังทำไม่เสร็จ อ่าต้องต้องแต่งไอ้นี่แต่งเนี่ยเสร็จแล้วตอนนี้เหลือรอขัดใบเพื่อที่ใส่กาวแล้วก็แต่งด้ามต่อ อ่าสนิมบานเลย อ่า สี่พันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ด้ามประกบ แล้วก็ลด step ลงมาเป็นหมายเลขสามไงหมายเลขสามได้ได้ด้ามแคมอย่างนี้อย่างเมื่อกี้แต่ เป็นปลอกทองเหลืองอย่างไทยๆมันเป็นลูกครึ่ง แต่ด้ามเหมือนมีดแคมอย่างนี้เลย อ่ามีชอยแต่ใบเป็นทรงหมายเลขสามนะ สองพันห้าร้อย แต่ ผมมาทุกวันนี้ผมไม่อยากให้ราคามันหนีกับตัวนี้มากไปอ่ะ อาจจะขายประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย บาทนะครับหมายเลขสามนะตัว full size นะ แล้วตัวเนี้ยเป็นทรงใบแบบอีเน็บ อ่าแต่มีชอยอะไรเงี้ย ด้ามอย่างนี้ พันเก้าเนี่ยอย่างเงี้ยพันเก้า แล้ว ก็ถัดลงมาก็จะเป็น อย่างเงี้ยด้ามอย่างนี้ มีปลอกทองเหลืองอย่างนี้ตี texture อย่างนี้แล้วก็ด้ามวงรีอย่างนี้จะทำตูดมดหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เจ้าของชอบ อ่าแต่ทรงใบอ่าใบเป็นแนวพื้นบ้านอย่างนี้จะเป็นอีโต้หัวตัดหรือจะเป็นปลายแลมโบ้หรืออะไรเงี้ย เหมือนกันหมดพันเจ็ด พันเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่าเป็นมีด full size นะครับสิบ สิบเอ็ดนิ้วบวกลบหนึ่งนิ้วอ่าสิบถึงสิบสองนิ้วนั่นแหละอ่าเอา มีดพื้นบ้านอ่ะสิบเอ็ดนิ้วกำลังสวย อ่าแต่ผิวไม่ใช่อย่างนี้อันนี้ผิวอันนี้ไม่ใช่อันนี้ผิวของพวกเก้าร้อยเขา เดี๋ยวจะไล่ step ลงไปนะครับ พันเจ็ด แต่พอไอ้เก้าร้อยอย่างที่พูดไปนะครับไอ้ที่ปอกสเตนเลสด้ามกลมบ้องนั่นแหละใบก็ทรงเดียวกันแต่ไม่เก็บผิวใบให้ อ่านั่นนะเก้าร้อย ส่วน หมายเลขสาม compact สั้นลงมานิดนึง มัน ยังไม่ได้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะตั้งราคาเท่าไหร่ดีว่าระหว่าง พันเจ็ด หรือพันเก้า หรือ อะไรเงี้ย อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อยู่แถวๆนี้แหละ ไม่อยากให้หนีจากตัว full size สักเท่าไหร่ เพราะความยากมันก็ยังคงอยู่ที่การแต่งด้าม โอเคครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมีคลิปแนะนำเรื่องการเปิดแก้ม และการเปิดคมนะครับ มันต่างกันยังไงว่าไอ้เรื่องที่ผมพูดถึง ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร หนึ่ง มิลลิเมตร อะไรเนี่ย มันเกิดตรงไหนวัดตรงไหนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ